มีการ เผยแพร่ทางโลกออนไลน์เหมือนกันสำหรับเรื่องนี้นะคะเรื่องของยายสมที่บอกว่าต่อสู้ทวงคืนที่ดินของตัวเองเนี่ยนะคะ 24 ไร่จากผู้มีอิทธิพลมาตลอด 20 ปี ถูกเผยแพร่ทางโลกออนไลน์นะคะจนเป็นที่สงสารแล้วก็หลายๆคนอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร วันนี้เราจึงส่งทีมข่าวไปลงพื้นที่ที่จังหวัดสุรินทร์ไปติดตามรายละเอียดได้จากคุณนันทพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์ค่ะ
และบริเวณนี้นะคะคือที่ดินในหมู่บ้านเสรียงตำบลทับทันอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะซึ่งเดิมทีแล้วเป็นของสามีคุณยายสมนะคะซึ่งได้มาจากการจัดสรรของรัฐบาลจำนวน 24 ไร่ค่ะแต่ก็มีการกู้หนี้ยืมสินกันจนทำให้ในที่สุดถูกแบ่งที่ดินออกเป็นครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อเป็นการชดใช้ค่ะซึ่งยายสมบอกว่าการทำสัญญาในครั้งนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องจึงเรียกร้องขอที่ดินอีกครึ่งหนึ่งกลับคืนมาค่ะ ยายสมงามอยู่อายุ 82 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 39 หมู่ 2 ตำบลทับทัน อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เรียกร้องขอความเป็นธรรม หลังจากต่อสู้คดีเรื่องที่ดินมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2532 แต่ขณะนี้ที่ดินก็ยังไม่เป็นของตน โดยเรื่องเริ่มจากสามียายสมเซ็นยกที่ดิน 12 ไร่ให้กับนางพวนเจริญสุข พอไม่มีเงินจ่ายค่าข้าวเปลือกและเงินที่หยิบยืมมารวมดอกเบี้ยทั้งหมดเกือบ 100,000 บาท ซึ่งยายสมบอกว่าทั้งหมดเป็นสัญญาปลอม จึงอยากให้หน่วยงานต่างๆเข้าช่วยเหลือ เพราะตอนนี้ถูกผู้มีอิทธิพลขัดขวาง เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน
ยายไม่ยอม12 ไร่ ต้องเอา24 ไร่ทั้งหมดเลย ยายไม่กลัว ยายตายก็ตายไปพวก ข้าราชการเลยทำให้ยายตาย แก่แล้วอายุมากแล้ว82 ปีแล้ว
ให้ได้ที่ดิน
ตายก็ตายไป ให้แต่ ได้ที่ดิน คืน24 ไร่
มันไม่มีประโยชน์หรอกแม่ว่างี้
ส่วนลูกสาวคนที่ 4 ของยายสมซึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันบอกว่า
บอกลูกเต้าก็ไม่อยากให้แกเดินหรอกพ่อแก่แล้ว
ไม่อยากได้ที่ดินส่วนที่เหลือ
ลูกเต้า
และพยายามห้ามยายสมมาตลอดเนื่องจากอายุมากแล้ว
มันไม่มีประโยชน์หรอกแม่ว่างี้ บอกลูกเต้าก็ไม่อยากให้แกเดินหรอกพ่อแก่แล้ว ลูกเต้า ว่าคิดว่าเรา ทำบุญมาแค่นี้คิดว่าเราทำบุญทำทานไปเถอะแม่ลูกเต้าก็ทุกคนบอกแม่นะ
นับไม่ถ้วน
หลังจากนั้นทีมข่าวได้ไปสอบถามบุคคลที่ยายสมบอกว่าเป็นผู้มีอิทธิพล
ถ้าคนมีจิตสำนึก
และเป็นผู้ทำให้ลูกชายคนที่2 ถึงแก่ชีวิต
คนที่มีจิตสำนึกคนมีจิต
อีกทั้งยังทำสัญญาปลอมว่าเป็นความจริงหรือไม่
อะไรนะ ศีลธรรม
ก็ได้รับคำตอบว่า
อยู่ในใจบ้างคงไม่เป็นแบบนี้
ยายพวนที่เป็นแม่ของตนและตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
คงจะ กู
ได้ให้ยายสมยืมเงินรวมถึงข้าวเปลือกจำนวนมาก
อดมื้อกินมื้อเขาให้
ส่วนลูกชายยายสมนั้นไปข่มขืนผู้หญิงในหมู่บ้านไทยสมบูรณ์ ต่อมาจึงถูกอุ้มหายไป และขอยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกัน อีกทั้งตนเองยังเป็นแค่คนธรรมดาไม่มีอิทธิพลอะไรอย่างที่ยายสมกล่าวอ้าง
บอกว่าใครจะกล้าทำ
อย่าไปเชื่อแก
ที่คุณ
แกปั้นน้ำเป็นตัวทำได้ทุกอย่าง
ที่คุณ
นับไม่ถ้วนถ้านับไปอ่ะ ถ้าคนมีจิตสำนึก คนที่มีจิตสำนึกคนมีจิต อะไรนะ ศีลธรรม อยู่ในใจบ้างคงไม่เป็นแบบนี้หรอกหนู คงจะกูเคยอดมื้อกินมื้อเขาให้กูกิน แล้วลูกทุกคนน่ะ แม่พวนน่ะเป็นคนเลี้ยงทุกคนยายสมไม่เคยรู้อะไรเลยมีแต่กินเหล้ากินเหล้ากินเหล้ากินแล้วนอนค่ำตรงไหนก็นอนตรงนั้นไม่เคยดูลูกถ้าอยากซื้อให้ยายคนนี้ป้าจะเอาไร่ละล้าน12 ไร่เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้ถ้ามาซื้อน่ะป้ายังไม่เปิดว่าจะขายเท่าไหร่ถ้าหนูสงสารถ้าทั่วโลกสงสารก็ให้เขามาซื้อไป
ตอนนั้นโมฆะป้าจำได้ป้าวัยรุ่น
ทั้งนี้ลูกสาวอีกคนของยายพวนบอกเพิ่มเติมว่าที่จริงแล้วที่ดินตรงนั้นต้องเป็นของแม่ตนทั้งหมด 24 ไร่เพราะชนะคดีในรอบที่2ซึ่งที่ยายสมบอกว่าชนะคดีไปแล้วนั้นคือคดีรอบแรกเพราะที่ดินตรงนั้นห้ามทำสัญญาซื้อขายในเวลา
ตอนนั้นโมฆะจะสมมากินเลี้ยงเชิญญาติมาเขากินเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์เขาบอกโมฆะเขาชนะแล้ว
10 ปีตามประมวลกฎหมายที่ดินนส3กปีพุทธศักราช 2521
ตอนนั้นโมฆะป้าจำได้ป้าวัยรุ่นตอนนั้นโมฆะจะสมมากินเลี้ยงเชิญญาติมาเขากินเลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์เขาบอกโมฆะเขาชนะแล้วนี่แม่ก็มานอนคิดมานอนร้องไห้ป้าก็ลูกนะลูกเสียดายเงินที่เราเสียไปคือมันแค่60,000เอาไปทั้งหมดก็คือมันเยอะแล้วยังไงยายพวนก็ชนะถ้านี่ถ้าตัดสินมาชนะเลยนะลูก ชนะจริงๆเลยชนะได้ในที่นาทั้งหมด ทีนี้ก็แบ่งไปเงินพระพลก็คือสัญญา60,000นะอีกก็เหรอก็เอาไปแค่ครึ่งหนึ่งก็พอแล้ว12 ไร่กว่า
ตายก็ตายไป
สำหรับเรื่องราวของยายสมที่ต่อสู้คดีด้วยตนเองมาอย่างยาวนานกว่า
พวก
20 ปีซึ่งโด่งดังในโลกโซเชียลจนมีผู้คนสงสารและเห็นใจแชร์ต่อไปกันเป็นวงกว้างแต่นั่นก็เป็นการรับรู้แต่เพียงด้านเดียวและเมื่อวันนี้ได้รับฟังคำบอกเล่าจากอีกฝ่ายเราคงต้องชั่งน้ำหนักว่าความจริงเป็นเช่นไรซึ่งในวันพรุ่งนี้จะมีประเด็นด้านคดีความมาให้ติดตามกันวชิรวิทย์ลิ้มคำดวงถ่ายภาพณันภัทรเด่นดวงไพโรจน์ทีมข่าวนิวทีวีรายงาน
ข้าราชการเนี่ย ทำให้ยายตาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมารอดูนะคะว่าความต่อเนื่องของคดีเนี่ยเป็นยังไง
ครับ อืม
เพราะว่าวันนี้เองได้ฟังความอีกหนึ่งข้าง
ครับ
บางทีการแชร์ข่าวในโลกโซเชียลก็ต้องดู
อืม ใช่
ศึกษาข้อมูลก่อน
คือบางคนแชร์ไปโดยที่อาจจะใช้ความสงสารนะฮะใช้ความรู้สึกที่อ่อนไหวแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าน่าเห็นใจคุณยายน่าสงสารคุณยายแต่ก็ต้องดูข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สองฝั่งด้วยเพื่อความเป็นธรรมสำหรับทุกคนนะครับ